สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมเดินทางมาที่บริเวณสถานีไฟฉายนะของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็คิดถึงอุโมงค์แยกไฟฉาย สิบ ปีเลยนะ สิบ ปีเนี่ยสุภาษิตจีนก็บอก สิบ ปียังไม่สายนะ ความแค้นนะครับต้องชำระนะ แต่ว่าเท่าที่รู้ๆมานะครับ ร้านขายของข้างๆ อุโมงค์เนี่ยเขาไม่รอจะชำระแล้วครับเขาหนีกันไปหลายล้านแล้วตอนนี้ ก็ทำให้บรรยากาศข้างทางก็เงียบเหงา ตอนนี้ช่องทางนะครับข้างๆอุโมงค์ก็ ปกติก็จะเป็นสามแล้วนะ เหลือ สองช่องทางจราจร ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณถนนพรานนกกาญจนา ฝั่งตรงข้ามก็เป็นถนนพรานนก ก็อยู่ระหว่างนะครับถนนจรัญสนิทวงศ์นะจรัญสนิทวงศ์เขาวิ่งตรงกลางไปเลยนะครับ ของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีไฟฉายเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูการก่อสร้างอุโมงค์ บริเวณแยกไฟฉาย ฝั่งด้านทิศใต้นะครับ บริเวณนี้แหละครับเป็นบริเวณจุดก่อสร้างนะผมก็มาเป็นระยะนะ นะครับมาดูเมื่อครั้งที่แล้วก็น้ำท่วมเต็มเลยนะ ก็มีปลานะครับเข้าไปดูมีปลาหางนกยูงก็ผสมพันธุ์กันออกลูกออกหลานโอ้โหเป็นที่สนุกสนานนะเต็มไปหมดเลย ก็ดีไปอย่างนะครับ ป้องกันยุงนะเพราะว่า งานก่อสร้างก็หยุดชะงักลงไปเนื่องจากว่าให้ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เขาสร้างก่อนนะครับคือเส้นทางเขาทับซ้อนกันไง ตอนนี้ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สร้างไปก่อนนะ ผู้รับเหมาทำอุโมงค์ก็รอไปก่อน นะครับรอไปรอมานะกทมก็ไปดูโอ้โหผู้รับเหมานะครับหนวดเครานะครับขาวโพลนเลยครับรอนาน <laughs> โอ้โหรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สร้างอะไรนานขนาดนั้นนะ สัญญาก็มีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนี่มันปีหกสามเข้าไปแล้ว ก็ดำเนินการใหม่นะตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าจะเปิดใช้งานได้ประมาณปลายปีหกสี่ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คาดว่านะคาดว่าตลอด สำหรับทางลอดก็มีขนาดสองช่องจราจรสองทิศทางความยาวทางลอดประมาณหกร้อยเมตร คนที่อยู่ด้านข้างนี่ก็มีความเดือดร้อนนะครับเรื่องการค้าขายนี่ลำบากมากๆเลย รถจอดไม่ได้นะครับหน้าร้านเขาเนี่ยรถจอดไม่ได้เลยเพราะว่า ทางวิ่งมันเหลือแค่สองช่องช่องทางนะมันจอดหลบนิดนึงส่งของอะไรก็ลำบากไปหมดเพราะว่าตอนนี้รถติด อย่างบางทีจะไปซื้อครกนะข้างทางเนี่ยพอไปลงไปรับครกมารถข้างหลังบีบแตรไล่เฮียบอก เอาครกไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาสากอีกโอ้โหเป็นลำบากอะไรขนาดนั้น นี่ก็เป็น อุโมงค์นะ ฝั่งตรงแยกนะครับด้านทิศใต้ ก็ตอนนี้ฝนตกมาก็น้ำท่วมหนักกว่าที่ผมเข้าเลยโหนี่น้ำเข้าเยอะเลย ไม่รู้ว่าปลาของน้องยุงของผมเนี่ยจะ ตายกันหมดหรือเปล่านะ มีใครจับเอาไปเลี้ยงหรือเปล่านะครับโอ้โหตัวโตๆเลยนะออกลูกออกหลานเต็มเลย ก็นำมาฝากกันนะ สำหรับคลิปของ วี พี มีเรื่องเล่าเนี่ย บางครั้งมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่ดั่งใจที่เราหวังนะก็อย่าไปเครียดกับมันงานก่อสร้างก็อย่างเงี้ยแหละครับบางครั้งก็มีล่าช้า หรือมีภาพที่ดูแล้วไม่ค่อยจะสวยงาม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ